สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ตัวนี้นี่คือเป็นแนะนำเป็นเครื่องปริ้นนะครับผมเป็น เครื่องปริ้น Paperang นะครับผมเป็นเครื่องปริ้น Paperang เครื่องปริ้นสำหรับแม่ค้าออนไลน์นะครับตัวนี้ผมจะมาทำเป็น packaging ปริ้นกันนะครับผมเนี่ยจากคราวที่แล้วเราได้ทำชาหูเสือกันไว้นะครับ ทีนี้ก็เนี่ยครับผ่านแอปง่ายๆเลยครับเนี่ยครับเป็นลักษณะวิธีปริ้น ก็มีกราฟิกในตัวเลยนะครับผมตัวนี้ครับทำเป็นป้ายเป็น product ของติดขวดโหลของตัวชาใบหูเสือเนี่ยครับผม เนี่ยครับ เสร็จง่ายๆเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผมเนี่ยครับ นี่ แล้วก็ดึงตัวเนี้ย มาแปะตัวผลิตภัณฑ์ เนี่ยครับแสดงป้ายผลิตภัณฑ์เนี่ยครับโหลแก้วที่เราจะบรรจุชาหูเสือนะครับผม เนี่ยครับ ปริ้นกันง่ายๆเนี่ยครับไอ้ที่เราตากกันไว้แล้วเนี่ยครับ เนี่ยครับแห้งหมดแล้วครับผมเนี่ยครับ เนี่ยครับ เป็นเส้นที่เราตากกันไว้แล้ว เนี่ยบรรจุลงโหลแก้วเลยนะครับผมเนี่ย ปริ้นเป็นบาร์โค้ดเป็นแท็กติดอันนี้รองรับของเคอรี่นะครับผมตัวนี้ครับผม เป็นเครื่องปริ้นพกพา สั่งงานผ่าน แอปปกติเราเนี่ยครับผม เนี่ยครับ ชาหูเสือ ไว้ปริ้นบอก ตัวผลิตภัณฑ์ได้ครับผม นะครับ ยังไงเจอกันคลิปหน้าครับผมอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วก็ชาหูเสือที่เราผึ่งลมนะครับผมผึ่งลมประมาณ1อาทิตย์นะครับผมเนี่ยครับ ใบหูเสือนี่ค่อนข้างหนาหน่อยนะครับผมก็ใช้เวลาผึ่งหน่อย ต่อไปเราก็จะมาทำชาตัวอื่นกันนะครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ